อำเภอตะกั่วทุ่งจังหวัดพังงาค่ะ ไปเดินเดินไปป่าเดินไป โอเคค่ะ วัดถ้ำนะคะเขาเรียกกันว่าวัดถ้ำ
อะค่ะเดี๋ยวก็พาแม่กับป๋า มาเที่ยววัดเนาะ ไหนๆเราก็ มาเที่ยวแล้ว ก็ต้องได้สักการะไหว้พระไหว้เจ้าสักนิดสักหน่อยอ่ะในแต่ละจังหวัด
ไป มาป่าเดิน
อันนี้เบลซื้อดอกไม้ธูปเทียนรอไว้แล้ว
มา
นะคะ วัดถ้ำสุวรรณคูหานะคะก็ตามชื่อเลยเขาอยู่ในถ้ำ
นี่ค่ะ มาป่ามาไหว้พระก่อนนี่นะคะ เป็นถ้ำค่ะ ไม่พอมาตรงนี้ป๋ามาไหว้ตรงนี้ โอ้ยป๋าก็ใกล้นิดเดียวนี่ตรงนี้ ตรงนี้มาไหว้พระก่อน
ภายในวัดถ้ำนะคะเข้ามาก็จะมีพระนอน อันนี้พระนอนขนาด เบลไม่แน่ใจว่าเขาเรียกเป็น7 นิ้วไม่ใช่7 ว่า อันนี้คือใหญ่ที่สุดในของจังหวัดพังงาแล้วเนาะ นี่มีให้สักการะมี หลวงปู่ทวดด้วย
หลวงปู่ทวด
มีบทสวดนำ สักการะสำหรับพระนอนแล้วก็หลวงปู่ทวด นะคะ
มาป่ามาไหว้พระก่อน นี่นะคะบรรยากาศภายใน ถ้ำ
เดี๋ยวให้แม่หยุดก่อนแล้วเดี๋ยว จะพาขอไหว้พระก่อนแล้วเดี๋ยวจะพาไปดูรอบๆนะคะ
จ้าขอไหว้พระก่อนนะคะ นะคะป้ามา
อะค่ะเมื่อกี้ เบลได้ ไหว้พระกับแม่กับป๋าแล้วเนาะ สักการะพระนอนแล้วก็หลวงปู่ทวด แล้วเดี๋ยวจะขึ้นไปข้างบน นี่ค่ะแม่ขึ้นไปแล้วแม่ขึ้นไปข้างบนถ้ำแล้วเดี๋ยวไปตามแม่ขึ้นไปเนาะ วัดถ้ำก็คือ ในถ้ำเลย ถ้ำจริงๆเนาะก็จะมีหินงอกหินย้อย ข้างทางก็ข้างบนก็จะเป็น ยังเป็นป่าเขาอยู่ เมื่อกี้แม่ขึ้นมาก่อนหน้านี้แล้ว แม่ไหว้พระไปแล้ว
มีพระปรมาภิไธย ของรัชกาลที่ 9
นั่น ก็คือถ้ำก็คือถ้ำจริงๆเลยนะคะ ถ้ำจากธรรมชาติเลยไม่ใช่เหมือน บางวัดที่เป็น ถ้ำคอนกรีต ตรงนั้นก็คือเดินเข้าไปก็เป็น ป่าเขาเลย
พระปรมา ภิไธย
ตรงนี้เป็นถ้ำแจ้ง มีป้ายบอกว่าซ้ายมือเป็นถ้ำมืด คือเข้าไปก็คือมืดเลย
พระปรมาภิไธย โอ้ นี่ซูมอ่ะ พระพิไทยของ หลายๆองค์ 2471นะสมัย24นะ
เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูถ้ำมืดกันสักนิด
เนี่ยถ่ายนี่ตรงนี้
เมื่อกี้ไปได้สำรวจดูรอบๆแล้ว ตรงทางเข้าเมื่อกี้นะคะ เขาจะมีกล้องวงจรปิดติดไว้แล้วด้วย เพราะว่าถ้ามืดนี่คือมืดจริง เข้ามาด้านใน ไม่มีไฟเลยเนาะ แล้วก็ช่วงนี้คือไม่มีนักท่องเที่ยวไม่มีคน อาจจะดู น่ากลัวสักนิด โอ้ นู่นนู่นนู่นตรงนั้นนะ ไม่รู้ว่ากล้องโฟกัส อันนั้นจะเป็นค้างคาวนะคะ อุ้ยเยอะมากเลย ทั้งนั้นเลย คือแต่ก่อนวัดนี้คือน่าจะมีนักท่องเที่ยวมาเยอะแหละ เพราะว่าเขาได้ทำทางทำ บันไดทำราวจับอะไรตรงนั้นน่ะ ไว้ เนาะ แต่ถ้าถามเบลตอนนี้เบลไม่เดินเข้าไปเนาะ เพราะว่ามืดจริง แล้วก็ ไม่มีใครเข้าเป็นเพื่อน กลัวค้างคาวเจอ ก็จะเป็นหินงอกหินย้อยนะคะ แล้วก็จะได้ยินเสียงน้ำหยด เสียงน้ำหยดด้วย ค้างคาว ตอนแรกอะเบลไม่เห็นค้างคาวนะ คราวเนี้ยยายุบอกให้ดู โอ้โห จ้ะ เต็มไปหมดเลย อ่ะ เดี๋ยวออกไปข้างนอกกัน อ่ะ โอเค เดี๋ยว จะพาแม่ลงไปไหว้พระข้างล่างอีกจุดหนึ่ง ข้างพระนอนเนาะ จะมีทางขึ้นไป สักการะ อีกจุดหนึ่ง โอเค เมื่อกี้ป่านเราอยู่ข้างล่าง ไปกันค่ะ
ถ่ายลงไป
นี่นะคะ เบลกับแม่ออกมาจากถ้ำแล้วเนาะ แล้วบริเวณรอบๆวัด ร่มรื่นสงบเนาะ มีต้นไม้ใหญ่ มีลิง ลิงด้านนอกจะเยอะมาก มาวัดนี้ต้องระวังนิดนึงอย่างหนึ่งคือลิง แต่น้องลิงที่นี่ไม่ดื้อมาก อันนี้เบลถือวิสาสะเนาะ ขับรถเข้ามาด้านในเลย เพราะว่าตอนแรกอะหาที่จอดรถไม่เจอ <laughs> นี่ อ่ะเฮยูบอกให้ถ่ายดูตัวถ้ำเนาะ สุดลูกหูลูกตา ต้นไม้ภูเขา คือเขา ทั้ง อยู่ในเขาเลย น่าจะได้ยินเสียงนก แล้วเมื่อกี้เจอน้องลิงไปไหนแล้วล่ะ ความจริงไปชอบถ่ายลิง อยากถ่ายรูปกับลิงนะ มันตลกดี มันเหมือนนั่งหาหมัดให้กันอะ แต่ตอนนี้ไม่รู้มันไปไหนแล้ว โอเค ปิดคลิป ส่งให้อายุ อ่ะ พูดสิ
บ๊ายบาย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ
แล้วเดี๋ยวดูว่าเบลจะพาแม่กับป๋าไปเที่ยวไหนอีกเนาะ ไปจ้า
เปิดรถ